โอเคผมก็ กราบ <coughs> สวัสดีครับทุกผู้ชมอยู่กับช่อง F4XTREME GamerTH นะครับ ซึ่งว่าในคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเราเนี่ย จะมาเล่นเกม Free Fire ในโหมดใหม่ครับผม นั่นคือแม้พามา <coughs> แพ้มาเนียนะผมนะ เพราะว่าโหมดนี้มาใหม่นะเมื่อวานเองนะผมโหมดนี้ผมเล่นได้ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายนนี้นะครับ <coughs> อย่าลืมไปรีบเล่นกันเด้อ คือโหมดเนี้ย รู้สึกว่ามันคุ้นเหลือเกิน เอาอะไรอ่ะ เอาโดนเด้งออกเฮ้ย คืออะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยแหลกแหลกโอ้ย เอ้า มันดูแบบว่ามัน เอ้า เอ้าเฮ้ยผมโดนผลักอ่ะ อย่างงี้ไม่ยุติธรรม เอ้า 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 แตก เอามาใหม่เฮ้ย มันเหลือเวลาตั้ง1 นาที โอ้ย มึงรีบไปไหนเนี่ยเฮ้ย เอ้าไอ้นี่ก็บางจังเลย เอ้า อะไรอ่ะ เอ้ย เมื่อกี้ผมว่ามันถึงแล้วนะทำไมมันโดนปัดวะ เอ้ย ไอ้ผมมันเหมือนผมโดนเด้งไงไม่รู้อ่ะ เอ้า เฮ้ย เหมือนโดนเด้งเฉยเลยเฮ้ยทุกคน เอ้า เอากระโดดไม่ได้อีก กระโดดไม่อยากติด เอ้า เอ้า เฮ้ย มันเหลือ 35 วิ เอ้า โอ้โห เกลียดด่านนี้ที่สุดเลย เฮ้ย ทำไมไอตอนแรกทำไมผมมันเล่นได้วะ เอ้า อะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้า ตั้งใจเล่นละ อะไรอ่ะ เฮ้ย มันไวจัง ยอมนะ กูตายแล้ว เอ้ย ไม่ถึง ว้าย อุ้ย ได้อยู่ โอ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ย มันโดดไม่ถึงอ่ะ หรือว่าต้องรอให้มันขึ้นอย่างเดียว เออ ต้องรอให้มันขึ้น โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ไปไม่ได้อีก โอ้โห นี่มันไวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย 10/17 ไม่ไหวเลย ไม่ไหว โอ้โห หลัก 17 เลยผมอ่ะ โอ้โห อุ้ย ที่หนึ่ง ทำไมเยอะจังวะ แล้วเราได้สามถูกบทขยี้ อ๋อ เดี๋ยวดูนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ หรือเปล่าวะ โอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ยังไงก็ไม่โดนเด้อ <laughs> ยังไงก็ไม่โดนครับ ยังไง โอ้ อันนี้โดน โดน โดนแน่ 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 เนี่ย เออ ไอเนี่ยโดนแน่ ใช่ปะวะ เอ้า ต้องอยู่ขอบๆ โอ้โห โอ้ย มาอีกเยอะมากนะ ถูกบทขยี้อะ เอาว่ะ แตก <laughs> แตก บอกเลยแตกนะครับ คือเหมือนเจอแบบ เอาเฮ้ย ใจเย็นดิวัยรุ่น อันนี้ก็ไม่เย็นกันเลย ว้าย มันไม่เย็นกันน่ะ โอ้ จะไปยังไงเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ว้าย เอ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปุ๊ช